สวัสดีครับ ผมนาย Nattakran Khaepromrat ครับ
ดิฉันนางสาวอทิตยาแสงสว่างค่ะ
ครับแลบนี้ก็เป็นแลบที่ 6 นะครับ ก็เป็นเรื่องของระบบไฟฟ้า3เฟสและสภาวะของโหลดนะครับ
วัตถุประสงค์ของแลบนี้นะคะคือให้เข้าใจหลักการของระบบไฟฟ้า3เฟส ให้สามารถต่อวงจรไฟฟ้า3เฟสเพื่อการวัดค่าแรงดันและกระแสของการต่อแบบ star และการต่อแบบ delta นะคะ 3 ให้เข้าใจความแตกต่างของสภาวะโหลดสมดุลและไม่สมดุลในระบบไฟฟ้า3เฟสค่ะ
ครับส่วนทฤษฎีนะครับ ระบบไฟฟ้า3เฟสนะครับ หมายถึงการส่งกระแสไฟฟ้าด้วยแรงดันที่มีขนาดเท่ากันนะครับ ออกไป 3 ชุด ซึ่งแต่ละชุดอาจจะเรียกว่าเฟส A เฟส B และเฟส C นะครับ แม้ว่าขนาดแรงดันของแต่ละเฟสจะเท่ากันนะครับ แต่ว่ามุมองศาแต่ละเฟสเนี่ยจะต่างกันอยู่ที่ 120 องศานะครับ ก็ไปดูการต่อโดยใช้โปรแกรม multisim กันเลยครับ
ต่อมานะคะเราจะทำการ ต่อวงจรกันนะคะ วงจรแรกนะคะจะเป็นการต่อแบบ star นะคะ3เฟส3สาย เป็นวงจรแบบโหลดสมดุลกันนะคะ คือโหลดแต่ละตัวจะมีค่าเท่ากันหมดเลยค่ะ แล้วก็ VAB นะคะจะเป็นค่า แรงดันของเฟส A และเฟส B นะคะ VAC ก็จะเป็นค่าแรงดันของเฟส A และเฟส C ค่ะ แล้วก็ VBC จะเป็นค่าแรงดันของเฟส B และเฟส C นะคะ ส่วน VAO นะคะจะเป็น ค่าของเฟส ที่เฟส A ค่ะ จะเป็น V เฟส ส่วน VBO นะคะก็จะเป็นค่าของเฟส B นะคะ แล้วก็ส่วน VCO นะคะก็จะเป็นค่าของเฟส C ค่ะ กระแส ก่อนเข้าและหลังออกจากโหลดนะคะ จะมีค่าเท่ากันนะคะ เพราะว่าโหลดแต่ละตัว มีค่าเท่ากันค่ะ ทีนี้เราจะมาดูลูกคลื่นกันนะคะ ลูกคลื่นของ วงจรนี้นะคะ จะมีมุมต่างเฟสกันอยู่ที่ 120 องศาค่ะ
ครับ ต่อมานะครับก็เป็นวงจร star แบบ3เฟส3สายโดยที่โหลดไม่เท่ากันนะครับ หรือเรียกอีกอย่างว่า unbalance นะครับ ก็คือทั้งโหลด A B C เนี่ยก็จะไม่เท่ากันนะครับ โหลดในวงจรจะไม่เท่ากัน และจะแตกต่างไปนะครับ ในสภาวะนี้นะครับ กระแส ที่โหลด A นะครับ ก็จะได้ 0.36 โหลด B นะครับ ซึ่งมีค่าโหลดนี้เท่ากันนะครับ 628 โอห์ม ค่ากระแสก็จะเท่ากับโหลด A นะครับ แต่พอมาดูที่โหลด C นะครับ 530 โอห์ม ก็คือโหลดมันไม่สมดุลกันนะครับ โหลดมันไม่เท่ากัน กระแสมันแน่นอนครับ ต้องไม่เหมือนกันครับ ต้องแตกต่างกันก็คือ 0.391 แอมป์ ก็คือค่าความต้านทานมันน้อยครับ กระแสเลยได้ไหลได้มาก แรงดันก็ แรงดันนะครับ แรงดันที่ V เฟส A นะครับ อยู่ที่ 226 V เฟส B นะครับ ก็อยู่ที่ 226 แต่ V ที่เฟส C นะครับ ได้ 207 นี่ก็คือก็เป็นเพราะแรงดันตกคร่อมที่ เฟส B นะครับ มัน ตกคร่อมได้น้อยนะครับ มันเลยเป็นหนักที่เฟส A และ B นะครับ ส่วน V line นะครับ V line ก็คือ V เฟส A และ B นะครับ จับตรงที่ A แล้วก็ B นะครับ จะเป็นการวัดแรงดันที่ทั้ง2เฟสนะครับ ก็จะเรียกว่า V line นะครับ และเฟส V AC นะครับ ก็จะเป็นเฟส A และเฟส C นะครับ VBC ก็จะเป็นเฟส วัดที่เฟส B แล้วก็เฟส C นะครับ ก็จะได้ 381 ต่อมามาดูที่ ออสซิโลสโคปนะครับ ดูรูปคลื่นองศานะครับ ครับสังเกตรูปคลื่นนะครับ รูปคลื่นองศาก็จะเหมือนกันนะครับ ก็จะมีมุมต่างเฟสอยู่ที่ 120 องศานะครับ รูปคลื่นสีชมพูนี้ก็จะเป็นของเฟส C นะครับ สีฟ้านี่เป็นเฟส B สีเหลืองนี่ก็จะเป็นของเฟส A นะครับ ครับต่อมานะครับก็จะเป็น วงจร star แบบ3เฟส4สายนะครับ4สายนี้เราก็จะต่อ neutral มาร่วมกับที่จุดรวม neutral ตรงนี้นะครับ โดยผ่านแอมมิเตอร์ตัวนี้แอมมิเตอร์ตัวนี้นี่จะเป็น กระแสที่ neutral นะครับ สังเกตนะครับได้ 0.218 พิโคนะครับ ซึ่งหน่วยมันเล็กมากนะฮะในมิเตอร์ในการทดลองจริงๆเนี่ยมันจะจับไม่ได้ มันจะขึ้นค่า0นะครับ ก็คือค่าต่างๆเนี่ยกระแสต่างๆมันจะไหลกลับมาที่ neutral นะครับ มันจะค่อยๆไหลกลับมานะครับ เห็นไหมฮะ มันก็จะได้ค่า0เท่ากับ0เลยนะครับ เพราะว่าค่ามันเล็กมากเลยนะ ส่วนกระแส วงจรนี้ก็จะเป็นแบบโหลดสมดุลนะครับ กระแสเหมือนเดิมครับ เท่ากัน 0.35 ทั้ง 3 ตัวนะครับ นี่ I เฟส A และ I เฟส B แล้วก็ I เฟส C นะครับ ส่วนแรงดันตกคร่อมที่เฟส ก็จะได้ 220 นะครับ ทั้งเฟส A B แล้วก็ C นะครับ ส่วน V line V A B ก็คือเฟส A และเฟส B ก็จะได้ 380 เท่ากันนะครับ ทั้ง V line A B V line A C V line B C นะครับ มาดูรูปคลื่นนะครับ รูปคลื่นก็เหมือนเดิมเลยนะฮะ จะต่างองศามุมต่างเฟสเนี่ยก็จะต่างกันที่ 120 องศานะครับ ถัดมาครับก็จะเป็นวงจรเดิมครับ แค่โหลดมันไม่ balance นะครับ โหลดมันจะเปลี่ยนไปนะครับ ไม่ซ้ำกัน ก็จะแตกต่างกันไปนะครับ มาดูที่ นี่ครับสังเกตตรงนี้นะครับ นี่สำคัญสุดๆเลย I ที่ neutral นะครับ กระแสที่ neutral นะครับ สังเกตนะฮะ 0.065 นี่กระแสมันเริ่มชัดเจนขึ้นแล้วครับ ก็เพราะว่าเมื่อโหลดมันไม่สมดุลนะฮะ พอเราต่อแบบเนี้ย มันก็จะทำให้ ความต้านทานต่างๆเนี่ยมันไหลออกมา ที่ neutral นะครับ เพื่อเป็นการปรับสมดุลให้วงจรนะครับ การต่อแบบ 3 เฟส 4 สายนะครับ ก็จะทำให้โหลด แบบไม่สมดุลเนี่ย มันโอเคนะครับ มันทำให้โหลดมันใช้งานได้ปกติครับ ก็เพราะว่ากระแสต่างๆที่มันไม่สมดุลเนี่ยมันได้ไหลกลับมาเข้าที่ neutral นะครับ เห็นไหมครับ 0.65 ซึ่งค่ามันชัดเจนขึ้นนะ โอเคครับ ส่วนกระแสก็ นะครับมันจะแตกต่างกันที่ ค่าเท่ากันก็จะได้ 0.35 นะฮะ ค่าน้อยนี้กระแสก็จะไหลผ่านได้มาก ครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นวงจรแบบ delta นะครับ แบบ balance นะครับ ก็คือโหลดเท่ากันนะครับ เฟส A B C นี้ก็จะเท่ากันนะครับ 628 โอห์มนะฮะ สีเหลืองนี่ก็คือเฟส A นะครับ ที่ผมตั้งค่าไว้ สีฟ้านี่ก็คือเฟส B นะครับ สีม่วงนี่ก็คือ เฟส C นะครับ ตรงนี้ก็เป็น VAN ก็คือ VAN เทียบ neutral เลยนะครับ ก็จะได้ 220 นะครับ เพราะว่าเราจ่ายมา 220 VBN ก็เท่ากันนะครับ VCN ก็ B เฟส C เทียบกับ neutral เลยนะครับ VAB ก็คือ เฟส A กับเฟส C นะครับ วัดตกคร่อมก็จะได้เป็น V line นะครับ 381 โวลต์นะครับ VAB แล้วก็ VAC นะครับ ก็จะเท่ากันหมดเลย แล้วก็ VBC นะครับ ก็จะเท่ากันนะครับ มาดูที่กระแสนะครับ กระแสมาที่เฟส A ก็จะได้ 1.051 แอมป์นะครับ ทั้ง 3 ตัวเลย เพราะว่าโหลดมันเท่ากันนะครับ นี่ครับ มาดูรูปคลื่นเลยครับ รูปคลื่นของวงจร delta นะครับ ก็จะได้ เช่นนี้ครับ มุมต่างเฟสต่างกันที่ 120 เหมือนเดิมครับ ก็ต่อมาก็เป็นวงจร delta นะครับ 3 เฟส delta แบบ unbalance ครับ unbalance คือโหลดไม่เท่ากันนะครับ โดยโหลดไม่เท่ากันตัวนี้ C ผมนี่จะเปลี่ยนโหลด C นี่เหลือแค่ 530 นะครับ ในกรณีจริงอาจจะเปลี่ยนไปแตกต่างกันไม่เท่ากันเลยครับ อาจจะเปลี่ยนแบบสูงริบลิ่วเลยนะครับ มาดูที่ กระแสนะครับ กระแสเห็นไหมฮะ เฟส A และเฟส C นะครับ มันจะถึงกันอยู่ กระแสมันเลยเท่ากันนะครับ เนี่ยเส้นนี้มันถึงกันอยู่ ต่อมากระแสที่เฟส B นะครับ ก็ได้ 1.051 นะครับ ตอนออก B เฟสตอนออกโหลด B นะครับ ก็จะได้ 0.67 นะครับ แล้วก็ไปเข้าที่ โหลด C นะครับ ผ่านโหลด C มานี่ก็จะเหลือ 0.179 นะครับ แล้วก็กลับไปจ่ายให้เหมือนเดิมครับ วนอยู่อย่างนี้ฮะ ส่วน VAN นี่ก็เทียบกราวเหมือนเดิมครับ VA เฟส A เทียบ neutral นะครับ V เฟส B เทียบ neutral นะครับ แล้วก็ V เฟส C เทียบ neutral นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น VAB จับเฟส A แล้วก็เฟส B นะครับ VAC ก็เฟส A แล้วก็เฟส C นะครับ VC ก็คือเฟส B แล้วก็เฟส C นะครับ ก็จะเป็น V line นะฮะ ในส่วนตัวบนนี้ รูปคลื่นก็เหมือนเดิมเลยนะครับ นี่ครับ ต่างกันที่ 120 องศาเลยนะครับ ครับก็จบไปแล้วครับสำหรับ lab ที่ 6 นะครับ ก็เป็นเรื่องระบบไฟฟ้า 3 เฟส โดยต่อแบบ star แล้วก็ delta นะครับ มีทั้งแบบ load balance แล้วก็โหลดไม่ balance นะครับ ก็ตกหล่นยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ ขอบคุณครับ